สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ทุกท่านคะ ดาวอาทิตย์ย้ายครั้งนี้ท่านจะได้รับสิ่งดีๆด้านใดบ้างได้โชคลาภหรือมีเรื่องให้ท่านนั้นต้องเป็นทุกข์วิตกกังวลใจกันแน่มารับฟังกันได้เลยนะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 14 มีนาคม ปี 2567 ขออภัยนะคะ 68 เรียกได้ว่า 1 เดือนกันเลยทีเดียวในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นช่วงที่ท่านจะได้ เป็นช่วงที่ท่านนั้นจะสัมผัสได้เลยว่าท่านต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนรอบข้างมากเป็นพิเศษได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตาจะได้พบเจอกับคนที่ท่านรู้จักแต่ว่าไม่ได้เจอมานาน และจะได้เจอกับคนที่ท่านอยากเจอหรือจะได้ร่วมงานกับคนที่ท่านไม่อยากร่วมงานด้วยนะคะไม่อยากเจอต้องได้เจอไม่อยากร่วมงานกับคนคนนี้เอ้า ต้องได้ร่วมงานมันเหมือนมีเหตุให้วนเวียนกลับมาเจอกันอีกครั้งกับคนที่ท่านไม่ชอบหน้าหรือไม่ค่อยจะกินเส้นไม่อยากร่วมงานด้วยโอ้โหไอ้เจ้านี่ ปากดีแต่ไม่ทำงานหรือไม่ก็ขี้โม้ขี้คุยอะไรประมาณนั้นหากไม่เกี่ยวกับการงานก็บางครั้งก็อาจจะเป็นคนในครอบครัวนะคะอาจจะเป็นญาติพี่น้องบางคนที่ท่านนั้นไม่ค่อยจะกินเส้น ไม่ค่อยจะถูกกันก็เป็นไปได้ข้อดีนะคะในช่วงระยะเวลานี้ เป็นช่วงที่ท่านจะได้ช่วยเหลือ จะได้รับการช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดมากขึ้น เช่นท่านใดที่มีคู่ครองมีคนที่คุยกันอยู่แล้วหรืออาจจะเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนร่วมงานผู้ที่เป็นหุ้นส่วนของท่านก็ได้นะคะในช่วงระยะเวลานี้รวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะจะให้การช่วยเหลือ จะให้การ สนับสนุนในเรื่องที่ท่านติดขัดมีปัญหาแนะนำนะคะในช่วงระยะเวลานี้หากท่านติดขัดมีปัญหาบางเรื่องอย่าเก็บเอาไว้คนเดียวอย่าเครียดคนเดียวอย่ากลุ้มคนเดียวท่านไว้ใจใครล่ะให้ท่านเข้าไปขอความช่วยเหลือเถอะค่ะเอ่ยปากเถอะอาจจะเป็นการขอคำปรึกษาบางเรื่อง หรืออาจจะเป็นเรื่องที่ท่านนั้น ต้องการขอความช่วยเหลือจริงๆนะคะเรื่องงานเรื่องเงิน ได้ทั้งสิ้น และที่สำคัญ คนที่เขาจะช่วยเหลือท่านได้ในแต่ละเรื่องเขาก็จะมีกำลังในการช่วยเหลือท่านได้ดีพอสมควรนะคะหวั่นใจอย่างเดียวนะชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ ท่านเป็นคนที่ปากหนักไม่ค่อย ชอบที่จะขอความช่วยเหลือจากใครเลยข้อดีอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ท่านจะเจอคนที่แสบๆนะคะ หรืออาจจะทำให้ท่านหงุดหงิดใจค่อนข้างที่จะบ่อยแต่ท่านจะจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้น มีสติมากขึ้นไม่วู่วามมีความเป็นผู้นำมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เรียกว่าควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีพอสมควรนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดมันก็จะมีอยู่บ้างที่ใครบางคนคอยทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจพูดจาโยยุอารมณ์บางครั้งมือไม่พายเอาเท้าราน้ำไม่ช่วยแล้วยังมาพูด กระแนะกระแหนะอะไรประมาณนั้นขออภัยนะคะที่ต้องใช้คำพวกนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่ท่านจะได้ยินเรื่องราวได้ยินได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้หรือว่าคำพูดเหล่านี้ค่อนข้างบ่อยพอสมควร แต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าท่านค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่นะคะใจเย็นมากขึ้นแต่เอาเข้าจริงๆช่วงนี้คนรอบข้างค่อนข้างที่จะเมตตาท่านมากกว่าบางท่านก็จะได้รู้จักคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นอาจจะมาในรูปแบบของคนที่เข้ามาจีบก็ได้นะคะสำหรับคนโสดหรือบางครั้ง อาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงานใหม่ๆมีการตัดสินใจร่วมหุ้นทำกิจการบางอย่างร่วมกันกับคนที่ท่านรักและไว้ใจ 13-14 มีนาคมความรักเด่นงานดีและโดดเด่นมากๆหากที่ผ่านมานะคะการงานของท่านค่อนข้างที่จะติดขัดเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่ค่อยจะได้นะคะเขาไม่ค่อยพอใจที่จะช่วยเหลือมีแต่เขาเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านแต่พอหลังจากวันที่ 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปการทำงานของท่านจะลื่นไหลมากขึ้น ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยตามปกติแต่ข้อดีเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะง่ายขึ้นนะคะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆท่านไม่ค่อยขอความช่วยเหลือจากใครหรอก เพราะว่าชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์นะคะช่วงนี้พลังในการทำงานเหลือเฟือนะคะทำงานเก่งผลงานโดดเด่นมาก เรียกได้ว่าพลังงานมาเต็มค่ะตรงกันข้ามคนจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะชาวราศีสิงห์เป็นคนใจกว้างเป็นคนที่ชอบที่จะช่วยเหลือคนอื่นไม่ว่าบุคคลคนนั้นจะเป็นคนที่ท่านรู้จักหรือไม่รู้จักถ้าหากมีใครก็ตามนะคะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านท่านก็พร้อมที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยนะคะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นแต่ในขณะเดียวกันนะคะที่ผ่านมาช่วยเขาไปแล้วเวลาที่ท่าน ลำบากไม่ค่อยมีใครจะช่วย ช่วงนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะคะ เพราะว่าช่วยเหลือใครไป คนที่ท่านช่วยบางครั้งเขาไม่ช่วยเหลือท่านหรอก แต่มันจะมีอีกคนหนึ่งที่คอยช่วยเหลือที่คอยรักและหวังดี กับท่านคอยเคียงข้างท่านในช่วงระยะเวลานี้ โดยเฉพาะท่านใดที่มีคู่ครองคนรัก ช่วงนี้คู่ครองคนรักจะให้การช่วยเหลือดีนะคะ หรือคนที่แต่งงานแล้วนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ญาติพี่น้องหรือแม้แต่เพื่อนสนิท และท่านก็มักจะช่วยได้ในเรื่องต่างๆ ที่เขาเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ด้านการงานนะคะ เป็นช่วงที่งานไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ใช้คำว่างานไหลเข้ามาเลยล่ะค่ะ ได้ทำงานใหม่ๆที่ท่านไม่ถนัดและท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน งานจะมีหลากหลายมากขึ้นนะคะ บางท่านจะได้รับข่าวดีได้งานใหม่ และท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินค่ะ แต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ งานที่ท่านจะได้ทำหรือว่าได้รับผิดชอบในช่วงระยะเวลานี้ไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะท่านจะได้รับผิดชอบงานที่คนอื่นไม่อยากทำหรือจะได้รับผิดชอบโครงการโครงงานใหญ่ๆ โปรเจกต์ใหญ่ๆ และเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะละเอียดเรียกได้ว่าเผลอไม่ได้นั่นเองค่ะ จะต้องใช้ความอดทนในการทำงานสูงหรือบางท่านมีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานได้งานใหม่ และจะเป็นสายงานที่แตกต่างจากสายงานเดิมๆโดยสิ้นเชิง คือพูดได้ง่ายนะคะ ท่านใดที่รอเปลี่ยนงานรอย้ายงานในช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสได้ย้ายนะคะ อยู่ในช่วงของการปรับตัวเรื่องของการงานและคนรอบข้างสำหรับบางท่าน แต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าท่านรับมือได้ ชาวราศีสิงห์ช่วงนี้อยู่ที่ไหนใครก็รัก ไปไหนใครเขาก็เมตตา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหรือว่าคนรอบข้าง อุปสรรคและปัญหายังคงมีมาเรื่อยๆ แต่ท่านจะแก้ไขได้และจะมีคนคอยช่วยเหลือ ขอเตือนนิดนึงอย่าเชื่อใจคนง่ายนะคะ ระวังคนผิดนัดผิดคำพูด ระวังถูกหลอกถูกโกง การพูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะทำสำเร็จแต่บางเรื่อง อย่าพูดปากเปล่า อย่าใช้คำว่าใจวัดใจให้มีหลักฐาน ทำหนังสือสัญญาให้เรียบร้อยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง และท่านจะต้องพูดให้ชัดเจน อย่าคลุมเครือ อย่าคลุมเครือ เพราะนี่จะเป็นช่องโหว่ให้คนนำไปเป็นข้ออ้างต่างๆ นานาได้ในวันข้างหน้า ซึ่งท่านจะเสียเปรียบ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองช่วงนี้ระวังคนหลอกลวง หลอกให้เสียเงิน ระวังโดนหลอกให้ลงทุน ระวังโดนมิจฉาชีพหลอกลวง อย่ารับปากอะไรกับใครง่ายๆ เพราะเมื่อถึงเวลาระวังท่านจะทำตามที่รับปากกับเขาเอาไว้ไม่ได้ ช่วงนี้ปากให้โชค หากท่านพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทอง มักจะประสบความสำเร็จแต่อย่าใช้คำพูดในทางที่ผิด เพราะ ในช่วงระยะเวลานี้ ระวังปากจะพาซวย อย่าพูดเพราะสนุกปากนะคะ อย่าพูดเกินเลยหรือว่า อย่าพูดให้คนอื่นเสียหายระวังจะเดือดร้อนเพราะคำพูดของตัวเองนะคะแถมเรื่องนึงการเงินค่ะที่จริงไม่เกี่ยวนะแต่ว่ามีดาวการเงินอยู่ในตำแหน่งที่ดีช่วงนี้รายรับของท่านจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องรายรับเข้ามาดีนะคะแต่ว่ามักจะมาจากงานมาจากการลงมือทำมีโชคมีลาภด้านการเงินค่ะถือว่าหมุนเงินได้ ยังคงต้องแบกรับภาระด้านการเงินนะคะยังไม่ถึงขั้นร่ำรวยนะมีเรื่องให้ท่านวิตกกังวลใจอยู่บ้างบางช่วงท่านก็จะมีแอบกดดันตัวเองอยู่บ้างแต่ว่าโดยภาพรวมดาวอาทิตย์ย้ายครั้งนี้ท่านจะได้โชคลาภ3เรื่องนะคะที่เด่นๆนะจะนับจากโดดเด่นที่สุดไปนะคะ1ความรักค่อนข้างเด่น มีคนช่วยเหลือมี คนมีคู่มีครอบครัว ช่วงนี้คู่ของท่านจะให้การช่วยเหลือคนโสดมีโอกาสได้เจอคนถูกใจแต่ว่าอย่าเพิ่งไว้ใจเขามากอย่าใจร้อนอย่าเพิ่งเชื่อใจเขาอย่าเพิ่งไปไหนมาไหนด้วยกันกับเขานะช่วงนี้ระวังตกกระไดพลอยโจรไม่อยากมีคู่แต่ท่านจะมีคู่โดยไม่ทันตั้งตัวหรือบางครั้งนะคะในช่วงระยะเวลานี้ระวังคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วหรือว่ามีคนคุยอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ข้อ2การงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นงานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงแต่ระวังคนกลั่นแกล้งรังแกและอย่าทุจริตเด็ดขาดอย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะท่านมีโอกาสโดนเปิดโปงในช่วงระยะเวลานี้นะคะมีคนจ้องที่จะจับผิดหาเรื่องท่านอยู่นะข้อ3การเงินค่อนข้างที่จะมีข่าวดีแต่อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงนั่นเองนะคะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ทุกท่าน นะคะขอให้ท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆทำสิ่งใดก็ขอให้ราบรื่นให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่นะคะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ท่านนั้นได้รับแต่สิ่งดีๆให้มีโชคมีลาภมีเงินไหลเข้ามาในบัญชีหลักแสนหลักล้านให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านนั้นทำอยู่เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ